เจ้า
หน้าตาน่ารักเจ้านามใดกัน
สร้อยแก้วค่ะเจ้า
นามว่าสร้อยแก้วเจ้าฟ้อนรำเป็นหรือเปล่า
เป็นค่ะเจ้า
ถ้าอย่างนั้นก็ฟ้อนให้สวยๆเลยจะได้ถูกใจพี่เขาเร็วๆเข้า ชัยสุริยะธิดาแห่งเชียงรุ้งนามว่าสร้อยแก้วหน้าตาน่ารักเชียวลูกเข้าไปดูใกล้ๆถูกใจนะลูกนะ
คนนี้สวยลองดูสิพระเจ้าค่ะ คนนี้สวยเลยอะ
ไปดูใกล้ๆสิลูก
พะยะค่ะ
เฮ้ยหน้าตาน่ารักเชียว ถ้าถูกใจบอกแม่นะลูกนะ
คนนี้สมแล้วนะพระเจ้าค่ะที่จะมาขึ้นครองราชย์
ถูกต้อง
เป็นคู่บุญบารมีของพระองค์ท่านเพราะว่ามีเชื้อสายเป็นธิดาเมืองเชียงรุ้ง หลำก็สวยหน้าตาก็ดีนะพระเจ้าค่ะ
ถูกใจแม่ไม่รู้จะถูกใจลูกหรือเปล่า
ถูกใจ ไม่งั้นไม่ลงไปหรอกนั่นน่ะสวยแสดงว่าสวยถูกใจ
ตายแล้ว แม่ตาดูสิดูสิ
อย่าเพิ่งให้ดูสิกำลังเก็บรถด่วนอยู่
โถ
นั่นนั่นนั่นป้อ
สงสัยจะชอบแน่ๆ
ต้องโดนสักคนหนึ่งแหละผู้หญิงมาตั้งหลายพันคนจะไม่ชอบใครเลยเป็นไปไม่ได้
เป็นไงลูกถูกใจหรือเปล่า ถ้าถูกใจบอกแม่นะลูกนะ
สวยไหม ชอบไหมพง ชอบบอกชอบไม่ชอบบอกไม่ชอบ
พอได้แล้ว เปลี่ยนเลย
เชิญ เอาพักก่อนเข้าพักก่อน